สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นสวนมะม่วงนะคะ ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเริ่มติด
ออกช่อ
ออกช่อค่ะ เริ่มติดลูกเล็กๆแล้วนะคะ โห เยอะมาก นี่ถ้าติดลูกทุกกิ่งนะ ต้นมันเอาไม่ไหวแน่ๆเลย เยอะมากๆค่ะ น้ำดอกไม้ วันนี้วันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มะม่วงออกช่อแล้ว ได้กลิ่นดอกไม้ด้วยนะคะ ได้กลิ่นดอกมะม่วงหอมๆ
ให้ดูใกล้ๆเลย
มีเริ่มติดลูกแล้วก็มีนะคะ ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ มันเริ่มร่วงแล้ว แล้วก็มันก็จะโชว์ลูกมันที่มันติด เพิ่งจะออกช่อใหม่ก็มี เริ่มจะโรยก็มีนะคะ ดกมากๆ ต้นก็ไม่สูงมากนะคะเนี่ย ต้นนี้เพิ่งจะเริ่มออก อยู่ไม่ไกลจากบ้านสองเท่านะคะ อากาศดีปีนี้หนาวนาน มะม่วงติดช่อเยอะมาก เนี่ยเริ่มติดลูกที่ตรงช่อแล้วค่ะ ลูกเล็กๆ ใหญ่กว่าหัวไม้ขีด
อืม อืมอืม
เนี่ยเริ่มเห็นแล้วค่ะ เริ่มเห็นลูกมันละ ต้นนี้น่าจะออกก่อนเขา สวยดีนะคะ บานเต็มเลย ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้สองเท่าค่ะ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่สองเท่าตามสบายชิวๆค่ะ สวัสดีค่ะ